ต่อมามาดูรายการรายได้ค่าซ่อมรถ รายได้ค่าซ่อมรถ นะรายได้ค่าซ่อมรถหรือที่เรียกว่า 401 บัญชี 401 มาดูซิบัญชี 401 เรามีหรือเปล่า มีไหมเอ่ย บัญชี 401 เรามีวันที่ 10 เรามีวันที่ 10 มีวันที่ 16 มีแค่ 2 ตัวคือวันที่ 10 กับ 16 ทั้งคู่วันทั้งวันที่ 10 และ 16 มันอยู่ฝั่งทางด้านเครดิตแต่ รายการลงกันข้ามไม่เหมือนกันนะคะรายการตรงกันข้ามไม่เหมือนกันดังนั้นวันที่ 10 เราก็ใส่ก่อนเลย วันที่ 10 เดือนมกรา บัญชีตรงกันข้ามคือเงินสด นะบัญชีตรงข้ามคือเงินสดใส่เงินสดลงไป จำนวนเงิน 15,000 นะ 15,000แล้ววันที่ 16 วันที่ 16 ชื่อบัญชีตรงข้ามนั่นก็คือลูกหนี้นั่นก็คือลูกหนี้จำนวนเงิน 6,000 เราก็ใส่ไปเลย ลูกหนี้ ใส่ไปลูกหนี้นะจำนวนเงิน 6,000 เสร็จแล้วเราก็เอา2ตัวนี้บวกกัน บวกกันมันจะได้จำนวนเงินอยู่ที่ 21,000 หลังจากนั้นเราก็ใส่ด้วยวงสีแดงไว้ เราก็ใส่ด้วยวงสีแดงไว้นั่นเองนะคะ ต่อมา มาดูในเรื่องของ หมวดที่5นะหรือที่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายหรือที่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายนั่นเองนะค่าใช้จ่าย ที่มีตัวเลขข้างหน้าที่เป็นเลข5ที่มีตัวเลขข้างหน้าเป็นเลข5มีอะไรบ้างนะ จะมีของวันที่ 20เห็นไหมคะของวันที่20เลข5นำหน้า มีอะไรอีกมีของวันที่27 ไหมคะมีของวันที่27ที่เลข5นำหน้าและก็วันที่31ที่มีเลข5นำหน้า ดังนั้นเรามี3วันถูกไหม3วันนี้เลขที่บัญชีไม่เหมือนกันเลยเลขที่บัญชีไม่เหมือนกันเลยดังนั้นเราจะต้องมีสมุดบัญชีแยกประเภทอยู่ด้วยกัน3รายการรายการแรกนั่นคือค่าเช่า ค่าเช่าอยู่ฝั่งไหนค่าเช่าอยู่ฝั่งเดบิต ค่าเช่าอยู่ฝั่งเดบิตบัญชีตรงข้ามก็จะเป็นเงินสด บัญชีตรงข้ามก็จะเป็นเงินสดเราก็ใส่เลย ใส่ได้เลยวันที่20วันที่20เมื่อกี้ค่าเช่าอยู่ฝั่ง เดบิตเราก็ใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสด จำนวนเงิน 4,000 บาท จำนวนเงิน 4,000 บาทนะคะ มันไม่มีแล้วเราก็ใส่เลย 4,000 แล้วก็ใส่ด้วยปากกาสีแดงวงเล็บไว้นั่นเองนะคะ ต่อมาชื่อบัญชีข้างบนค่าสาธารณูปโภคค่าสาธารณูปโภค502 502ค่าสาธารณูปโภคนั่นคือเกิดในรายการวันที่27เกิดรายการวันที่27ชื่อบัญชีตรงข้ามก็เป็นเงินสดจำนวนเงิน 3,200 บาทอยู่ฝั่งเดบิตเช่นเดียวกัน นะคะ อยู่ฝั่งเดบิตเช่นเดียวกันเราก็เขียนเลยเงินสดจำนวนเงิน 3,200 บาทนะ ถ้ามันไม่มีแล้วเราก็ใส่เลย 3,200 บาทวงเล็บด้วยปากกาสีแดงนะคะวงเล็บด้วยปากกาสีแดง ต่อมา มาดูของวัน ที่31คือวันสุดท้าย วันที่31คือวันสุดท้ายนะคะ เงินเดือน ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะคือเลขที่305เงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ฝั่งเดบิตแต่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือเงินสดเราก็ใส่วันที่31เดือนมกราคมบัญชีตรงข้ามมันก็จะเขียนว่าเป็นเงินสดจำนวน 7,000 บาท นะคะถ้ามันไม่มีแล้วเราก็ใส่ 7,000 แล้วก็ด้วยปากกาสีแดงวงไว้นะคะนี่คือบัญชีแยกประเภททั้งหมด นะนี่คือบัญชีแยกประเภททั้งหมดตั้งแต่วันที่เราทำวันที่1นะตั้งแต่อันที่เราทำวันที่1เลย จนถึงอันสุดท้าย ไปใหญ่นะ จนถึงอันสุดท้าย จนถึงอันสุดท้ายเราทำตั้งแต่บัญชีเลขที่101จนถึงเลขที่1503เห็นไหมครับจนถึงเลขที่503ดังนั้นในบัญชีนี้เรามีเลขที่ทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด12ตัวเราจะเอาเลขที่บัญชีทั้งหมด12ตัวนี้ ไปลงในงบทดลองไปลงในงบทดลองถามว่าแล้วเราจะเอาอะไรไปลงในงบทดลองล่ะ เราก็จะต้องเอาเลขที่บัญชีตัวนี้ นะคะเอาเลขที่บัญชีตัวนี้ที่เป็น101กับชื่อบัญชีตรงนี้ ไปใส่ในงบทดลอง ไปใส่ในงบทดลองแล้วจำนวนเงินล่ะจำนวนเงินเราก็เอาตัวที่เราวงสีแดงๆสีแดงๆทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในงบทดลองเราวงสีแดงฝั่งใหญ่ ตัวใหญ่ๆวงใหญ่ๆเนี้ยไว้ฝั่งไหนเราก็ไว้ฝั่งนั้นอย่างเช่นเงินสดเราวงใหญ่ๆไว้ฝั่งเดบิตเราก็ใส่ฝั่งเดบิต ถ้าเราวงไว้แบบนี้ แบบอย่างนี้ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งเครดิตเราก็ไปไว้ในฝั่งเครดิตนะครับดังนั้นเรามาลง ในงบทดลองกันเลย งบทดลองจะมีหน้าตาแบบนี้ นะครับงบทดลองจะมีหน้าตาแบบนี้ งบทดลองนี้ทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันทั้งเดบิตแล้วก็เครดิตนะครับ ต่อมาเรามาลงในงบทดลองเลยงบทดลองเลขที่บัญชีแรกคือ101 101นั่นคือเงิน อะไร101ก็จะเป็นเงินสดเราใส่เลขที่บัญชี101ตรงนี้เขียนว่าเงินสดจำนวนเงินเท่าไหร่จำนวนเงินก็เท่านี้เลย3 1 3 9 8 0 0 1 3 9 8 0 0นะคะ139800นี่คือการลงงบทดลองเสร็จสิ้นแล้วของบัญชีเงินสดต่อไปบัญชีเงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคารคือ10102เราก็ลงไปเลย102เขียนไป เงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคาร102เราอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งเดบิตเราก็ใส่ไปเลยฝั่งเดบิต 24,000 นะคะ 24,000 ต่อไป103 103ก็คือวัสดุซ่อมรถ วัสดุซ่อมรถ นะวัสดุซ่อมรถอยู่ฝั่ง เดบิตอีก 14,000 นะคะ 14,000 เราก็ใส่ไป 14,000 104คืออุปกรณ์ซ่อมรถ104คืออุปกรณ์ซ่อมรถเราก็ใส่ชื่ออุปกรณ์ซ่อมรถแล้วก็เลขบัญชี104มันอยู่ฝั่งทางด้านเดบิตเราก็ใส่เดบิตไปเลยรวมแล้วคือ 18,000 นะคะรวมแล้วก็ได้ 18,000หมวดที่1ยังไม่หมดนะคะหมวดที่1มันมีอยู่5ตัวดังนั้นคือ105คือลูกหนี้การค้านะคะคือลูกหนี้การค้าหรือจะเขียนคำว่าลูกหนี้เฉยๆก็ได้ นะคะจำนวนเงิน500 500นะคะจำนวนเงิน500ต่อไป คือเลขที่บัญชี201เลขที่บัญชี201เพราะหมวดที่1หมดแล้วต่อไปจะต้องเป็นหมวดที่2คือเลขที่บัญชี201 201นี้ก็คือเจ้าหนี้ หรือที่เราเรียกว่าเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้ามันอยู่ฝั่งเครดิตจำนวนเงิน 3,000 เราก็ใส่เลย 3,000 นะคะ หมวดที่2หมดหรือยังถ้าหมดแล้วเราก็ไปหมวดที่3หมวดที่3เราก็เริ่มตั้งแต่101 101คือทุน ทุนของใครทุนของนานาทุนของนานาทั้งหมดรวมแล้วอยู่ที่ 190,000 190,000นะคะรวมแล้วอยู่ที่ 190,000หมวดที่3หมดหรือยังหมวดที่3ยังไม่หมดมีอีกอันหนึ่งคือถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวนี้ มันอยู่ฝั่งทางด้าน เดบิตเราก็ใส่จำนวนเงินฝั่งทางด้านเดบิตคือ 3,500 นะคือ 3,500 ต่อมาหมวดที่3หมดหรือยังหมวดที่3หมดแล้วเราก็ต้องไปหมวดที่4ที่เรียกว่าหมวดรายได้จะเป็น401เรามีรายได้อะไรเรามีรายได้ ค่าซ่อมรถ เราก็เขียนลงไปเลยชื่อบัญชีคือรายได้ค่าซ่อมรถเลขที่บัญชีคือ401จำนวนเงิน 21,000 มันอยู่ฝั่งทางด้านเครดิตเราก็ใส่ลงไว้ฝั่งทางด้านเครดิตเลยนะคะ หมวดที่4หมดหรือยังถ้าหมวดที่4หมดแล้วเราก็ไปหมวดที่5หมวดที่5เมื่อกี้นี้เรามี3ตัวเราก็คือ501 501ตัวแรกนั่นก็คือค่าเช่า ค่าเช่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ จ่ายไป 4,000 อยู่ฝั่งทางด้านเดบิต เราก็ใส่ฝั่งทางด้านเดบิตนะคะ ต่อมา ค่า หมวดที่5ค่าใช้จ่ายตัวที่2ก็คือค่าสาธารณูปโภค ค่าสาธารณูปโภคคือ502อีกเท่าไหร่อีก 3,200 นะคะอีก 3,200 มันอยู่ฝั่งเดบิตเหมือนกันเราก็ใส่ฝั่งเดบิต ต่อมาอันสุดท้ายคือเงินเดือน เงินเดือนอยู่ฝั่งเดบิตคือ503อยู่ฝั่งเดบิตจำนวนเงิน 7,000 นะจำนวนเงิน 7,000 นี่คืองบทดลองเราจะเอารายการจากบัญชีแยกประเภททั้งหมดเลยจะเอารายการจากบัญชีแยกประเภททั้งหมดเลยที่มีทั้งชื่อบัญชีเลขที่บัญชีแล้วก็จำนวนเงินไปลงในบัญชี งบทดลองนะคะเอาไปลงในงบทดลอง นะคะไปลงในงบทดลองโดยใส่เดบิต จำนวนเงินที่เราอยู่นะคะจำนวนเงินฝั่งเดบิตทั้งหมดที่เรามีอยู่ และบัญชีชื่อบัญชีก็คือชื่อเงินสดชื่อเงินฝากเอาหัวตรงนี้ไปใส่ใน งบทดลองแล้วก็ตามด้วยเลขที่บัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่มันอยู่ฝั่ง เดบิตหรือเครดิตนั่นเองนะคะหลังจากนั้น เราก็มาดูซิว่าด้านเดบิตกับเครดิตเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะคะมันเท่ากันหรือเปล่าโดยเอาเดบิต บวกกัน แล้วก็เอาฝั่งเครดิตเนี่ย บวกกัน นะคะเอาฝั่งเดบิตบวกกันทั้งหมดเลยแล้วก็ฝั่งเครดิตบวกกันทั้งหมดเลยบวกกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่ฮะ บวกกันออกมาแล้ว มันจะฝั่งเดบิตบวกกันออกมาแล้วมันจะได้อยู่ที่ 214,000 นะ 214,000 แล้วฝั่งเครดิตล่ะฝั่งเครดิตก็บวกออกมาได้ 214,000 เช่นกัน ดังนั้นฝั่งเดบิตกับเครดิตก็เท่ากันแล้วพอเท่ากันแล้วเราก็ขีดเส้นตรงนี้ปิดเลยขีดเส้นปิดข้างบน1เส้นและตามด้วยข้างล่างอีก2เส้นนะคะนี่ก็จะเป็นการจบในเรื่องของบัญชีแยกประเภทและงบทดลองนะคะ